อุทกภัย ภัยพิบัติทางธรรมชาติใกล้ตัว
อุทกภัย แบ่งเรื่องที่จะเรียนดังนี้ หนึ่ง อุทกภัยคืออะไร สอง การสังเกตสถานการณ์อุทกภัย สาม การเตรียมตัวป้องกันและรับมือเหตุอุทกภัย
อุทกภัยคืออะไร อุทกภัย คือ ภัยที่เกิดขึ้น เนื่องจากมีน้ำเป็นสาเหตุ อาจจะเป็นน้ำท่วม น้ำป่า หรืออื่น ๆ โดยปกติ อุทกภัยเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องกันเป็นเวลานานอาจมีสาเหตุจากพายุ มวลเขตร้อนลม มรสุมมีกำลังแรง ร่องความกดอากาศต่ำมีกำลังแรง อากาศแปรปรวนนะ ทะเลหนุนแผ่นดินไหว เขื่อนพัง ทำให้เกิดอุทกภัยได้เสมอ การสังเกตสถานการณ์อุทกภัย สังเกตสัญญาณเตือนน้ำท่วม เช่น ฝนตกหนัก ระดับน้ำสูงขึ้น สภาพดินอิ่มตัว เตรียมของใช้จำเป็น แผนอพยพ และติดตามข่าวสาร เพื่อรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที การเตรียมตัวป้องกันและรับมือเหตุอุทกภัย ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด สอง เตรียมถุงยังชีพ อาหาร น้ำยา สาม วางแผนอพยพ กำหนดจุดนัดพบย้ายของขึ้นที่สูง ป้องกันความเสียหาย สี่ ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานช่วยเหลือกันในชุมชน